จากกรณีที่คนไทยไม่ได้รับข้อความจากศูนย์โคยงแห่งหนึ่งในเกาหลีใต้ เป็นที่ให้ความสนใจของใครหลายๆ คนเลย บ้างก็ว่าฟังผิดหรือเปล่า ช่วงจังหวะนั้นไม่มีข้อความสำหรับคนไทยพอดีหรือเปล่า ตีความหมายผิดหรือเปล่า ต่างๆ นานาก็ว่ากันไปค่ะ ซึ่งก็ต้องลองเข้าไปที่ศูนย์นั้นดู ถึงจะรู้ น้องคนที่โดนบอกโดนเต็มๆ และมาให้รายละเอียดเพิ่มเติมว่า เมื่อช่วงเวลาประมาณเที่ยง 45 นาที ได้เข้าไปนั่งรอข้อความที่โคยงแห่งนี้ และอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นคนเขมรมานั่งรอข้อความเหมือนกัน สักประมาณ 2 นาที มีคนบังกลาเทศเดินเข้ามาสี่คน เจ้าหน้าที่คนที่มีปัญหาก็เดินเข้าไปถามสี่คนนั้นว่ามาจากประเทศไหน แล้วก็เดินมาถามผมกับคนเขมรที่นั่งติดกัน มาจากประเทศไหน พร้อมบอกเหตุผลว่าเราไม่สามารถให้ข้อความงานประเทศนี้และหลายประเทศได้ ให้ได้แค่สี่ประเทศ หนึ่งในนั้นไม่ให้คนไทย พอช่วงบ่ายโมงก็ได้เดินเข้าไปถามด้วยความสงสัยว่าทำไมให้ข้อความได้แค่สี่ประเทศ กำลังจะยื่นใบกาม่าต่อจากคนเขมรที่เข้าไปก่อน ทั้งเจ้าหน้าที่ด้านหน้า และด้านที่อยู่โต๊ะคอมบอกว่าข้อความงานคนไทยไม่มีไม่ให้ แต่เขมรกับเนปาลมี แถมบอกกลับบ้านอีก คนที่โดนก็งงว่าโคยงคืออะไร 16 ประเทศคืออะไร คำว่าช่วยเหลือมันก็ต้องช่วยเหลือทั้ง 16 ประเทศที่เขาหอบความหวังมาทำงาน ไม่ใช่จะเลือกปฏิบัติเอาแต่ประเทศที่ชอบ ประเทศไหนที่ไม่อยู่ในสี่ประเทศบอกกลับบ้านหมดเลย ถ้าเป็นแบบนี้คนไทยหรือประเทศอื่นก็ไม่ได้งาน และเสียเวลา ใครที่เจอแบบนี้เราต้องรายงานไปยังส่วนผู้มีหน้าที่รับผิดชอบ เพื่อที่เราจะได้รับความยุติธรรมต่อไปจ้า